อุ้ย
อืม ไปละ
ไข่หลังบ่ครับ
แม่นนี่ละ
อุ้ยทั้งไข่หลังทั้งตับเลยพี่น้องเลย
ลุงปูนเด้อ
โอ้เห็นเราสวดผมสวดไม่ไหวเด้อ
ถือเขียวผู้เฒ่าสนุกว่าอืม
มาครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาทางอีสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องเนี่ยเคียงเหนือบ้านขอนแก่นเนาะครับเนาะ เฮ็ดเมนูซอยจุจะค่ำกันนะโอ้อุ้ยผิดทาง
5 บาท 10 บาทลงมาเจ้าชาติเนาะ
โอ้ย
มีทอนอยู่เด้
มีท่อนนี่ดิพี่
อ่า
โอ้ยจูเนื้อพี่น้องเอ้ย มักเนื้องัวหน่อยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมา
หน่อยค่อยๆสิ
โอ้ย พลอยๆอ้อๆเลย
17ไป
17เลยครับเนี่ย <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย
ไปซิมึงกันไหนปุ๋ย
อ๋อมันมีแก้วมีซิมเลยลูก
เริ่มมีเกียว
บ่มีก็ซิมหรอก
ว่าสีงามเนาะเจ้าชาติเนาะ
สีงามครับผม ห้องเฮ็ดเมนูพี่จุเนาะจังน้อยเนาะ
จูตัว มันเป็นจูมันจ่าชาติ
เอ้ามื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่ปุ้ยเนาะครับเนาะคือมาเยี่ยมดูเถอะที่
บ่เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังเนี่ยที่
มากินข้าวแลง
แม่นครับ ไปกินข้าวเลย
มากินข้าวแลงน้ำเพิ่นมากินข้าวแลงน้ำเพิ่น
มาจูเด็กมาจูเด็ก
มื้ออื่นมาอีกก็ได้พี่น้อง
จูเด็ก มื้อมาอีกบ่ครับ
แม่นมื้ออื่นมาอีก
เขาว่าจ่าชาติเอ้ยเจ้าเนี่ยเนาะ
วางได้คือ
กินแต่เมนูจุเลยเนาะ
เอามันแซ่บเนาะครับ
บ่เป็นหยัง
ของเสียบเนาะโอ้เสือของไห้พี่น้องเอ้ย
ยามกินบ่ได้ค้างไว้หัวต่อก็กินบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยยามกินได้ก็กินโลด
เสือเสือเสือ
อีหล่าเขาไปนอนบ่นี่ล่ะไปลูกไป
อื้อหือคนน่ะ งามบ่
ผู้ชายฮือสิ้น
ผู้ไทย
ที่ กดดันแฮงพี่น้องเฮียกำลังซัดออก
อื้อหือโอ้ยเดี๋ยวผม ยำจักบาทได้เลย
ใช่สองคนพุ่นเด้
เสือ
ครับ
เฮ้ย
อืม
ผู้ชายสองคนเด้
อืม อืม
นั่งอยู่สองคน
อืม
แม่นเสียงคือกระดูกอ่อนนะจ่าชาติฟังเสียง
ยังมาคือมันนะพี่เอาอยู่บ่
แล้วคืออยู่มันยำได้อยู่บ่
ลองกันนะ
ยำอยู่บ่ เอาแกนๆนะพี่เอา นี่
อย่าวางยากันเด้อ
สวัสดีค่ะ
บ่วางยานะพี่โทษเด้อครับเด้อ
บ่เป็นหยัง
น้องสินค่ะมาแตาใส่ประหลาดตีไก่
มาพี่น้องมา
เป็นไดไก่สนาบ่
อื้อหือ
แม่ยินตัวใช่เลยบ่
จับ
เอา คนเจียวเนาะพี่เนาะ
จับไป
มาครับพี่น้องวันนี้มีโอกาสมา หาทีมงานอีสานบ้านดงน้อยนะครับเอาสวัสดีครับวรุณครับผมครับ
ครับสวัสดีครับเจ้าชาติ
โอ้ยแม่นหยังน้อยครับเนี่ย
เหล้าเหล็กตัว
มักเล่าเล็กโอ
แม่นนี่เหล้าเหล็กเขาเอิ้น
้ยน้ำลายแตกลัดกันเลยครับ
แต่ว่า กับอันนี้มันต้องเป็นเหล้าเหล็กมันยังเข้ากัน
ครับครับมันยังเข้ากันเนาะ
แม่นเอาให้เกียรติ
เอา
แขกที่มาเยี่ยมมายามถามข่าวก่อนแม่นเหล้าเห้ล็ก
ให้ผมก่อนครับโอ ยขอบคุณครับ
เอาลูกให้เต้าก่อนเพิ่นว่า
ครับโอ้ยขอบคุณหลายนะครับมื้อนี้มาย่ำไหนอบอุ่นย่ำไหนเนาะครับพี่น้องเนาะทางอีสานบ้านดงน้อยทางอำเภอวาปีปทุมเนาะครับเนาะ
แม่นครับตำบลเสือโคกเฮา
อันนี้เป็นของ สังกัดใดครับเนี่ย
<laughs> สังกัดใดก็ลองเมืองเด้อกันคนเราสามเพียงนี่
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน อุ้ยอันนี้เป็นของอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
ขอนแก่นบ่
อุ้ยขอนแก่น
อืม
เขามาขอนแก่นนี่รสชาติดีที่สุดเลยนะครับ เท่าที่
ประเภทเหล้าเหล็กเนี่ย
แม่นครับ
อ๋อ
มันจะมีความเดี๋ยวผมชิมมันก่อนเอา
เอาซิมก่อนจะเฝ้าว่า
สำหรับจ่าชาติบ่ต้องเอาหลาย
อืม
ยก
ยก
แม่นนี่ดีครับ
แม่นบ่
ขอนแก่นสิมีความนิ่มเนาะครับเนาะความนิ่ม
แม่นมันด้วยขิวมันกินมาแห้งไหม
บ่ขิวกินบ่แห้งแต่คันเจอสุรินทร์บุรีรัมย์หรือว่า
ไป ในการเล่นบ่
หนองคายก็สิเป็นรูปแบบนึง
เยี่ยมเลยจริง
เนาะครับเอาโอ้ยกินยามใดคือเอาเนาะครับพ่อ
เดี๋ยวไหลเด้อไหลเด้อ
เอา เอา
ฮะ
ครับ
มาพี่น้องบาบน้ำกันจังหน่อย
ว่าบาบจังหน่อย
พ่อกินข้าวแซ่บ
พอกินข้าวเสียบนะครับเนาะ
ขาดอยู่เฮ้ยเนาะ
เอาน้ำเยอะบ่ครับ
ขาดบ่สารคามน้ำบ่ต้อง
สารคามน้ำบ่ต้องมื้อนี้ฮ้อนหมอง
แม่ เดี๋ยวรอเจียวอยู่ข้าวเดียว
เพิ่นมาถ่ายเจียวนะครับเนาะก็
แม่น
นี่แหละครับมื้อนี้เอาเนื้อย่างบ้านขอนแก่นนะครับว่าสิเป็นเนื้อขาลายนะครับขอบบุญขอบคุณคุณแม่กวางคุณพ่อกำนันนะครับเด้อ
โอ้แม่น โอ
นะครับเอาเชียงเนื้อมื้อนี้ก็
้ พูด
เพิ่นมาถ่ายเจียวครับเนี่ย
เจียวไม่ดีเนาะแม่น
ก็ผมเห็นในหลายคลิปเนาะคุณแม่กันเบิ่งอยู่ก็นี่แหละครับว่ารุ่นบ่ได้มาหาเพิ่นแล้วมื้อนี้
แม่น ไปหากันไปเอาน้ำแม่กองเหลี่ยตัว
เพิ่นว่าไงครับ ครับ
ถ้ามาจ้าชาติอยู่ว่าจ้าชาติก็โดนๆเราบ่มาแบบบ่มีปีมีคุยแล้วเรื่องเทียมันว่าแต่ว่าเรามาตี3ตี4ว่าซั่น
ครับ ตี 3ตี 4 ครับครับ
แม่นไปได้ของดีตี3ตี4 มันว่าโทรสั่งก่อนก็ได้
ครับ โทรสั่งก่อน
แม่น
ตี 3ตี 4ก็ไปหาซอยจุครับพี่
ซอยจุ แม่น
โอ้เสียงบาบุยทางในเอาถ่ายเจียวหน่อยนะครับเนาะ
มากินน้ำกันเฮามื้อนี้ เดี๋ยวข้าวเดียวครับรอข้าวเดียว
โอ้ยมาแล้ว อุ้ย
โอ้เว้ย
ขาดบ่ได้ครับ
ระวังดีๆเด้อ
หอมบ่ท่านใส่ได้หอม
พร
พรจ้าพรเฮ้ย
จ้า
โอ้ยยาถอซื้อนี่แม่น
แม่นบ่ครับ
แต่ว่าแม่นลียอมรับอยู่
ครับ
เอาละมันดีแน่ๆๆ
เอาเดี๋ยวครับคาพรคาพร
หยิบแก้วมาให้
มันสิดีดี
อุ้ยจังหน่อยนะครับ
จ้าครับ
น้องพ่อนนี่
นี่แหละอันนี้ก็น้องพรกัน
พร
ขอคารวะ
บอกคนต้องว่าพี่จุเจ้าที่ระเบ้าเอา
เอา
ย้ำมาใช่ไหม
พี่ปุ้ยมันมาซิมเจียวมาก่อนเนี่ยเจียวไหนเนี่ย
แม่นใส่แท้ของแท้ของปลอมจำเดียวเจ้
เดี๋ยว
แล้วปลาเผาพี่น้องเลย
เอาเดี๋ยวคัน บ่ใส่ผักเป็นสร้างมาครับเนี่ย
ย่านอยู่เลย
ลองกันนะจ้าชา
เอา
แล้วต้องสิเป็นว่าเป็นได้สร้าง
กันฮอดกันนี้แล้วเจ้
เอาลูกทุ่งยังไงเพื่อนจูเด็กจูเด็กครับพี่น้องเนี่ย จูเด็กจูเด็กเด้อ
บ่ได้มีดมาหั่น
บิดเพลงสิแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นแล้วโลด
เอาแบบลูกทุ่งยังไงเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้มีปลานิโกเด้อ
มีหยัง
ปลานิโกผู้ใดเป็นคนอย่างเนาะ
แม่น
อู้เจียวไหม
น้ำลายแตกมันเนาะจ้าจัด
อ๋อพี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องแซ่บๆกันครับ
เดี๋ยวนะครับเจ้าของเจียว
รู้รสอูมามิ สุดยอดเลยพี่น้อง
ใช่หลังครับ
แม่นอยู่ยังบ่ล่ะใช่ล่ะ
ยังเลยครับ
เจ้
เอ้ยใส่หลังไหล้
โอ ย
เอ้ย
ปา ด
เอาซะเถอะ
ก็คืนหัวดาวท่วงเลยเห็นวัยรุ่นมันกินเลย
เจ้มาคือกันเจ้
ครับ
โอ้มันตีย่อย
อุ้ย
ลงซะเถอะ
หลวมลงเลยครับเนี่ย
ปลาเผาห้อง
ผมโอ้ยน้ำลายแตกน้ำคือเบาปุ๋ยว่าเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาเผาออกมาก่อนนะมันสุกนี่
เป็นไงครับรสชาติโอ้พังยำจะแซ่บเลย
ผมสุดยอด แซ่บ
ผมมักเสือด้วยครับวันนี้
อืม
จักเป็นไงผมก็มักเสือมันเนี่ย
เดี๋ยว
เสือจังน้อยก็น่าเนี่ย โอ้ย
สอนมาอีกเปล่า
คำสองเลย โอ้เจียวลองเจียวเบาปุ๋ยกันนะ มาพี่น้องมา
เดี๋ยวซีมเรามันเศร้าบ่ได้เด่น เดี๋ยวซีมเราสีเศร้าบ่ได้เด้อบัดนี้
เฮ็ดเจียวนั่นนี่จะดึงหัวเลย
ของแซ่บ
จะหยอกจะหยอกเสียปั๊มว่า
เออสีตรงหลงสั่นมันยังเป็นแต่คือย่นนั่น มาเจ้า
เอา
สีตรงหลงเอาจักบาทนั่นเถอะ
อุ้ย
ไปละ
ไข่หลังบ่ครับ
เมียน
อุ้ยทั้งไข่หลังทั้งตับเลยพี่น้องเลย
ลูกบอก
เห็นเราสวดผมสวดไม่ไหว
ถือเขียวผู้ทองสนุกว่า
อือหือ
ด้วยทำลายน้ำ
มา เพิ่นก็ยิงไข่หลังเลยทีนี้เลย
อันให้รุ่น
เป็นเลยครับ
การกลดูดคือวัดเย็นเลยเพียง
เนื้อสันยังไงพี่น้องเนี่ย30 กีบเนาะ โอ้เห็นเราสวดเจียวเจียวเป็นแต่สวดได้พี่น้องเนาะ
ผมพอดีพอดี
แม่นครับ
จะหยอกจะหยอกดึงหู
นึกหัวหวานเลยพี่
เสียปั๊ม